สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรีวิวจาก FIX INK Channel นะครับวันนี้มาแนะนำวิธีการตั้งค่านะครับสำหรับเครื่องพิมพ์ที่ใช้หมึกนะครับ art pigment นะครับเป็นหมึก pigment ชนิดหนึ่งนะครับที่ออกแบบมาให้กันน้ำกันแสงแล้วก็สามารถพิมพ์กระดาษอาร์ตได้นั่นเองนะครับก็ก่อนอื่นเลยก็มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับวัสดุที่เราใช้กันก่อนนะครับเช่น ตัว ตัวหมึกหมึกนะครับหมึก ปกติแล้วหมึกที่เราใช้กันในเครื่องทั่วๆไปนะครับก็จะมีด้วยกันสามแบบนะครับก็คือหนึ่งก็คือระบบ inkjet ก็คือเป็นหมึกธรรมดาที่ใช้ทั่วๆไปกับเครื่องพิมพ์ inkjet เป็นของเหลวนั่นเองนะครับสองก็คือแบบ laser jet laser jet ก็คือจะเป็นแบบหมึกผงนะครับสามก็คือ dot matrix นะครับก็คือเป็นตัวกระแทกนะครับเป็นพวกที่ต้องการสำเนาอะไรพวกนั้นนะครับเป็นแบบระบบเข็มนั่นเองนะครับ ก็ในที่นี้จะมาคุยในเรื่องของตัวการตั้งค่าในส่วนของเครื่องปริ้นที่ใส่หมึกพิเศษนะครับก็คือหมึก art pigment นะครับ art pigment ก็รองรับนะครับวัสดุเดียวกับตัวหมึกธรรมดานะครับหมึกธรรมดากับหมึก pigment นะครับหรือหมึก art pigment เนี่ยก็จะรองรับวัสดุที่เคลือบผิวนะครับมาเพื่อหมึกชนิดนี้ชนิดนี้นะครับเวลาเราไปซื้อวัสดุก็ดูที่ฉลากนะครับก็คือถ้าเขียนว่ารองรับ inkjet ก็คือใช้งานได้นั่นเองนะครับวัสดุทุกชนิดต้องเคลือบผิวมาเพื่อหมึกชนิดนี้นะครับ จะมีแค่กระดาษธรรมดาเท่านั้นนะครับที่ไม่ต้องเคลือบนะครับก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวกระดาษอาร์ตนะครับกระดาษอาร์ตจะไม่ได้เคลือบผิวนะครับใช้พิมพ์กับระบบเลเซอร์ก็คือระบบหมึกแบบผงไอ้โทษทีครับแบบผงนะแบบผง เพราะฉะนั้นถ้าเราเราปริ้นบนหมึก art pigment เนี่ยปกติหมึกทั่วไปก็จะพิมพ์ไม่ได้นะครับยกเว้นหมึก art pigment แต่ว่าด้วยเหตุที่ว่ากระดาษไม่ได้เคลือบผิวมานะครับถ้าสีลงเยอะๆแบบที่รูปหน้าจอนะครับถ้าสีลงเยอะๆบางงานนะครับถ้าเราพิมพ์เร็วไปนะครับหรืออากาศชื้นๆอย่างเงี้ยอาจจะทำให้หมึกนะครับแห้งไม่ทันนะครับอาจจะเยิ้มไม่คมได้นะครับแต่ถ้าเป็นงานทั่วไปนะครับเนี่ยอย่างงานพวกนี้อย่างเงี้ยก็น่าจะแห้งปกตินะครับก็ตั้งแบบปกติได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะคลิกทำให้ดูในการตั้งแบบปกติก่อนนะครับปกติเราจะตั้งจะพิมพ์กระดาษอาร์ตพิมพ์สติ๊กเกอร์ พี วี ซี พี พี นะครับกระดาษ glossy กระดาษ photo นะครับก็แล้วแต่ชนิดของกระดาษนะครับแล้วก็สั่งปริ้นและตั้งค่าที่ driver ได้เลยนะครับยกเว้นกระดาษธรรมดาเราไม่จำเป็นต้องตั้งค่าก็ได้นะครับถ้าเราพอใจในงานที่พิมพ์ออกมานะครับโดยถ้าค่าเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นกระดาษธรรมดาคุณภาพมาตรฐานนะครับอ่าถ้าเราจะพิมพ์ใน Windows ก็คลิกขวานะครับโชว์ออกนะก็กดปริ้นก็จะเป็นหน้าแบบนี้ใช่ไหมครับถ้าเราจะตั้งค่านะครับเราก็เข้าไปที่ option ตรงนี้ ทุกโปรแกรมนะครับ เราต้องกดเข้ามาที่ driver ตัวนี้นะครับ ถ้าในเคสปกติเนี่ยเราก็ตั้งแค่กระดาษผิวมันหรือผิวด้านหรืออะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าสีมันจะออกมาต่างกันนะคุณภาพเป็นศูนย์ นะครับ ลักษณะการพิมพ์ก็ ไปเลือกเป็นโหมด Adobe นะครับ อาร์ จี บี แล้ว หนึ่งจุดแปด นะครับ สีมันก็จะสว่างมาหน่อยหนึ่งนะครับทำให้สีเราสดนั่นเองนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ ในเคสปกติเราก็ตั้งแค่นี้นะครับ กดโอเคทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กดพิมพ์ได้เลย ทุกโปรแกรมเหมือนกันหมดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นงานสีเข้ม สมมติปริ้นงานอันนี้นะครับ สีเข้ม ก็อาจจะไม่คมในบางส่วนหรือบางจุดของงานนะครับ เราก็ อาจจะต้องตั้งค่าเพิ่มหน่อยนะครับ เช่น อย่างอื่นก็ตั้งปกตินะครับ แต่ว่าอาจจะต้องติ๊กตรงนี้ออกนะครับ พิมพ์เร็ว เอาออกไปนะครับ เพื่อจะให้งานมันแห้งทันนะครับ เพราะว่ากระดาษมันไม่ได้เคลือบนะครับ พอไม่แห้งปุ๊บอาจจะซึมเข้าหากันทำให้ปริ้นแล้วขอบไม่คมอะไรประมาณนี้นะครับ แห้งไม่ทันนะครับ เราก็ต้องปรับแต่งที่ตัว driver หน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวหมึกสามารถพิมพ์กระดาษอาร์ตได้แน่นอนนะครับ เรา test แล้วนะครับ อันนี้เฉพาะแบบคือไอ้สีเข้มๆอะไรทุกเขาเรียกสีเข้มลงหมึกลงเยอะๆอะไรประมาณนี้นะครับ ลิ้นชักเริ่มพันกันนะครับ ก็ถ้าเราติ๊กออกสองทางตรงนี้ออกแล้วยังไม่แห้งอีกนะครับ เราอาจจะต้อง มาลดความเข้มลงหน่อยนะครับ อาจจะติ๊กที่ตรงนี้นะครับ ลดสีสักนิดนึงสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกสีเลยนะครับ หรือเพิ่มสว่างตรงนี้นะครับ อาจจะดูตัวอย่างจากด้านนี้ได้นะครับ ลดความเข้มลงมานิดนึงนะครับ ประมาณนี้ ความสดนิดนึงนะครับ ก็ลองปริ้นออกมาดูก่อนได้นะครับ โดยปรับแต่งทางด้านนี้นะครับ ส่วนตัวสีเนี่ย ถ้าสีมันไม่เพี้ยนอะไรพวกนี้เราก็ลดให้มันเท่ากันนะครับ มันจะได้ไม่เพี้ยน ถ้าเราลดอันใดอันหนึ่งมันจะเพี้ยนนะครับ เพราะฉะนั้นการลดก็จะประมาณนี้นะครับ หรือจะจะกดเมนูนี้ก็ได้ ก็จะ มีเมนูให้ลดเหมือนกันนะครับ เนี่ยกับกดไปกดมาสีเพี้ยนก็กดเข้าสู่เริ่มต้นนะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็ตกลงนะ ถ้ายังไม่แห้งอีกนะครับ ก็กดที่ตัวนี้นะครับ และกดที่ติ๊กที่กระดาษหนาและซองจดหมายนะครับ แล้วกดแล้วกดโอเค นะครับ ตกลงไปนะครับ เครื่องก็จะปริ้นช้ากว่าเดิมหน่อยหนึ่งนะครับ แต่งานจะคมนะครับ อ่าก็ในการตั้งค่าก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับหมึก ตัวกระดาษ อาร์ตนะครับ หรือว่าถ้าสีมันเข้มเกินไปลดแล้วมันก็ยังไม่ได้นะครับ เราก็อาจจะต้อง ไปลดที่ Photoshop สักนิดนึงนะครับ คลิกคลิกทีนึงแล้วคลิกขวานะครับ Open with นะครับ กด ที่ Photoshop ก็ได้นะครับ หรือโปรแกรมอะไรที่ใช้เป็นนะเราใช้เป็นนะครับ บางที คนที่ผลิตงานหรือทำไฟล์มาเนี่ย ทำรูปออกมาเข้มจัดนะครับเราก็อาจจะต้องลดสักนิดนึงนะครับ ยิ่งเข้มมากเราก็จะยิ่งเปลืองหมึกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราลดอาจจะลดไปนิดนึง อ่าก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมตัดให้มันเล็กๆก่อนนะครับ รูปจะได้เห็นชัดๆนะครับสมมติผมจะปรับรูปนี้ใช่ไหมครับ อ่า อ่านะครับก็คือถ้าสีมันเข้มไปแล้วก็ที่เมนู Adjust นะครับจะมีหลายเมนูเลยนะครับ จะเป็นความสว่างอะไรเงี้ยนะอาจจะปรับอย่างนี้นิดนึงนะครับเพิ่มนิดเดียวนะครับนิดเดียวหรือลด ความเข้มลงมานะครับ ประมาณนี้นะครับอยู่ดูที่เราเลยนะครับ ประมาณนี้หรือเมนูอื่นๆก็ใน Image ตัวนี้จะมีนะครับหลายอย่าง เนี่ยนะครับก็ยิ่งเร่งยิ่งเข้มหรือถ้ามันจืดไปแล้วก็ในทางตรงข้ามเราก็ทำให้มันเข้มได้ไหมครับ โดยโดย Photoshop สมมติเราได้งานมาจืดแบบนี้นะครับแล้วก็มาปรับนิดนึงนะครับให้สีมันเข้มขึ้นก็ได้เหมือนกันนะครับ สีมันเข้มเกินไปแล้วก็ลดนะครับ ไอ้เข้มน้อยเกินไปจืดแล้วก็ไอ้เพิ่มสีขึ้นมาได้นะครับในบางงาน ที่ Photoshop นะครับ จะมีหลายเมนูนะครับอันนี้จะเป็นกราฟ ค้างนะครับรอแป๊บนึง อ่าจะเป็นกดลองกด auto ดูนะครับอ่าแล้วก็ลองดึงกราฟดูได้นะครับอ่าก็เป็นการปรับเหมือนกันนะครับ อ่าเนี่ยครับก็ต้องการให้เข้ม ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็กดสั่งพิมพ์ใน Photoshop เลย Photoshop เลยก็ได้นะครับเราจะได้ไม่ต้องแปลงไฟล์ออกไปนะครับกดพิมพ์นะครับ กด เลือกรุ่นพิมพ์ที่เราต้องการนะครับแล้วก็กด setting Print setting ตรงนี้นะครับก็จะเข้ามาที่ driver เหมือนกันนะครับก็ตั้ง ผิวด้านหรือผิวมันก็ได้นะครับ กระดาษแต่ละชนิดมันจะให้สีไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราเลือกดูว่าเราต้องการ ใช้อันไหนที่เหมาะกับโทนที่เราต้องการนะครับโทนสีมันจะต่างกันความมืดความเข้มมันจะต่างกัน ก็จะประมาณนี้นะครับเอาพิมพ์เร็วออกก็ได้นะครับแต่ลองพิมพ์ดูก่อนว่ามันออกมาประมาณไหนนะครับ หรือถ้ากลัวงานเราจะเสียก็ปรับซะเลยนะครับเอาความเร็วออกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็กดนะครับก็มันจะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าใน Photoshop เราก็ต้อง เลื่อนออกมาด้านล่างนะครับเพื่อ ติ๊กตัวนี้นะครับ ปึ๊บแม่มันก็จะเท่ากับขนาดที่เราตั้งที่ driver แล้วนะครับถ้าเราไม่ติ๊กมันจะเป็นแบบเมื่อกี้นะครับก็คือเป็นใหญ่ๆนะครับจากนั้นก็กดพิมพ์ได้เลยนะครับก็มาแนะนำวิธีการง่ายๆนะครับในการปรับแต่งสีนะครับให้เหมาะกับหมึกนะครับ สำหรับกระดาษสติ๊กเกอร์ พี วี ซี พี พี Glossy นะครับ Photo ต่างๆ ที่เขียนว่ารองรับ inkjet นะครับ ที่เคลือบผิวมาไม่ ไม่จะจะไม่ค่อยพบปัญหาพวกนี้นะครับ นะครับยกเว้นฝนตกหนักๆอากาศชื้นๆก็จะพบบ้างแต่น้อยมากๆนะครับ แต่เป็นในส่วนของกระดาษอาร์ตมากกว่า เพราะว่าเขาไม่ได้เคลือบผิวมานะครับ แต่ว่างานที่ออกมาก็คมสวยแน่นอนนะครับ ยกเว้นบางงานที่สีเข้มเกินนะครับ ก็ให้ปรับแบบที่ในคลิปนี้แนะนำนะครับ ติดขัดด้านใดก็แอดไลน์ แอท fixink สอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ